สำหรับลูกค้าที่ติดตามผลงานมานะครับ สามารถเข้าไปย้อนดูคลิปการส่งมอบ รถใหม่ป้ายแดงย้อนหลังได้นะครับ ก็คือใน playlist ที่ผมตั้งไว้นะฮะ จะมีทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ลูกค้าสนใจคลิปไหนก็เข้าไปคลิกได้เลย และอีกหนึ่งช่องทางก็คือทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง ลูกค้าสามารถเข้าไปกดติดตามแล้วก็ขับเข้าไปคอมเมนต์รายละเอียดต่างๆได้เลยนะฮะ ตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งทั้งทั้งสองช่องทางที่สามารถติดต่อได้ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปส่งมอบรถยนต์ด้วยกันนะฮะ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ กับวันนี้ภารกิจก็คือการนำรถคันนี้ไปส่งมอบรถลูกค้านะครับ เคสนี้ลูกค้าอยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่แถวตำบลบ้านใหม่นะครับ อยู่แถวปทุมธานีนี้เองนะครับ กับ เคสนี้ครับ รับรถจบที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญลูกค้าซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะฮะ กับอาชีพพนักงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับ กับคันนี้กับรุ่นแคปยกสูง Highlander แอล ดี เอ สีเทาแลมโบคันนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้ก็เดี๋ยวไปชมกันฮะว่าการตกแต่งมีอะไรบ้างนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง วันนี้ส่งมอบรถยนต์ครับผม
สำหรับคันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่แต่งแล้วค่อนข้างสวยและลงตัว แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสีนะครับ ที่เป็นสีใหม่สำหรับโมเดล สองพันยี่สิบสอง นี้ฮะกับสีเทาแลมโบคันนี้นะครับ กับคันนี้ Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ โมเดล สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ การตกแต่งคันนี้ ก็จัดตามโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมว่าโปรโมชั่นที่ ลงไว้แล้วก็ลูกค้าจัดตามโปรนี้คือมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยนี้เลยฮะ โช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือโปรโมชั่นที่จัดให้ก็คือจัดให้ตามนี้อยู่แล้ว อย่างคันนี้ก็คือติดตั้งโช้คอัพ กระบอกสีแดงนะครับ ก็ใช้งานได้จริงๆฮะรถสูงๆอย่างนี้เวลาติดตั้งโช้คตัวนี้แล้วค่อนข้าง จะสะดวกสบายครับ แล้วเบาครับเวลาจะเปิดจะปิดเนี่ยฮะ นี่ นี่ฮะกระจังหน้าโมเดล สองพันยี่สิบสอง ก็จะสวยแบบนี้นะครับ สำหรับล้อนี้ก็คือใส่ล้อใบพัดเจ็ดก้านนะครับ ล้อแบบนี้ก็คืออยู่ในโปรโมชั่นนะครับ คันนี้ก็คือลูกค้าเลือก เจ็ดก้านขีบเงินนะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ ไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ อันนี้ก็คือลายยางนะตอนนี้ฮะที่จัดให้ตามโปรโมชั่นนะครับ เพราะว่าล้อเดิมรถรุ่นนี้ก็คือติดรถจะเป็นล้อขอบ สิบหก นิ้วนะครับ นี่ สำหรับ ล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์เท่ากันนะครับสองหกห้าหกสิบ ก็ใส่ซีรีส์เท่ากันลูกค้าสามารถสลับสับเปลี่ยนยางได้เลยนะครับขนาดความกว้างของล้อก็ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ นี่ฮะไม่มีล้นออกนอกตัวถังนะครับขับสบายเน้นใช้งานครับทรงแบบนี้ ส่วนด้านท้ายทุกอย่างเดิมหมดนะครับก็จะมีการติดตั้งโช้คอัพฝาท้ายให้ด้วยนะครับสำหรับ นี่ฮะ ใช้งานได้นี่เปิด ค่อยๆลงนะครับก็ safety เรื่องเวลามี เวลาเปิดของอะไรเงี้ยเวลาเราเปิดแบบกระทันหันเราไม่ได้ระวังมันอาจจะฟาดเราได้นะฮะตรงนี้ สำหรับคันนี้ก็คือเลือกจัดตามโปรฮะโปรก็คือลูกค้าเลือกโปรเบาะหนังนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเบาะหนัง ที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ อย่างคันนี้สเปคเดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะครับจากโรงงาน เราก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะครับเบาะหนังก็คือคันนี้ก็คือใส่เบาะหนังดำด้ายแดงนะครับ นี่ฮะนี่การวิ่งตะเข็บ โมเดล สองพันยี่สิบสอง ตะเข็บจะเป็นตะเข็บลายแบบนี้แล้วครับค่อนข้างสวยงามมากนะครับแบบนี้ ทำให้ทั้งคันนะทั้งเบาะคู่หน้า แผงประตูแล้วก็ตรงเบาะแคปด้วยนะครับทำให้หมดเลยนะครับตามโปรโมชั่น ส่วนเอกลักษณ์ของ แอล ดี เอ ก็จะเหมือนรุ่นเตี้ยอยู่แล้วนะครับ มีพวงมาลัย multifunction ให้ หน้าจอเจ็ดนิ้วตรงนี้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับที่ลูกค้า จบตามโปรโมชั่นนะครับแล้วก็จัดผ่านตามเงื่อนไข ก็เดี๋ยวยังไงคอยพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง วันนี้นะครับผม ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่ส่งมอบรถเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ผมอยู่เนี่ยฮะลูกค้ามารอยืนรอแล้ว เนี่ยฮะบรรยากาศสดๆเลยฮะนี่ครับ โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงครับ
โอ้เข้าสุดซอย
ไม่ไม่สวยไหมรถสวยไหม
โอ้สวยครับ
สีเทาโดนแดดก็เป็นอย่างเงี้ยสีเทาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวตรวจรถก่อนก็ได้ครับ ถูกใจเนาะ
ครับ
รอนานหน่อย <laughs> ไม่มีรถเลย
ดูแต่ใน ยูทูบ คนเยอะ
มันไม่มีรถอะครับรถทุกคันผลิตแล้วก็ส่งก็ส่ง รถมันผลิตยังไม่ถึงห้าวันเลยมั้ง เบาะหนังสวยไหมครับ
สวยอยู่ครับ
เอาแล้วแฟนไปไหนครับเนี่ย
อยู่ข้างบนนู่นครับ
อ๋อไม่ลงมาดูรถใหม่เหรอ
ลงมาเดี๋ยวก็ลงมาฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนี้ไม่สบาย
ของอะไรครับ
ของไอ้ไฟเซอร์
อ๋อไฟเซอร์ เข็มเข็มไหน
เข็มสามครับ
แล้วก่อนหน้านั้นฉีดของอะไร
แต่ก่อนของไอ้แอคต้า
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับเอารถใหม่มาส่งครับ
สวัสดีครับ
ลูดแล้วก็ปล่อยได้เลยมันมีโช้คอยู่ สวยไหม
ไม่ค่ะ
ชอบแต่ตัวเนี้ย <laughs> ดู
ติดตามมาตั้งนานแล้วเกือบจะเป็นปีแล้วดู
ได้ครับก็นี่แหละเอาที่เราพร้อมมากกว่าเนาะซื้อรถเนาะ
ครับ
ถ้าไม่พร้อมก็ไม่แนะนำให้ซื้อหรอก แต่สีนี้มันมันจะไม่เทาแล้วเนี่ยโดนแดดจะเป็นอีกสีนึงนะถ้าจอดในร่มจะเป็นอีกสีนึง
ค่ะ
มันเป็นสามมิติสีนี้ ท้ายก็มีนะ โช้คท้ายฝาท้ายก็เปิด ผมกับที่รอเนาะ
ค่ะค่ะ
กว่าจะได้เนาะ
ค่ะ
ผมก็นั่งลุ้นทุกวันอ่ะ กว่าเลขเครื่องจะออกจะอะไร
ตัวนี้ก็ใส่โช้คเลย
ใส่ใส่ครับใส่ทั้งหน้าทั้งท้าย ดีว่าบอร์ดหนังอ่ะเขา ผมสั่งปุ๊บมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขามีลายแบบอยู่แล้วครับปุ๊บปุ๊บสั่ง
นึกว่าจะไม่ได้แล้ว
ใช่ครับผมก็บอกเผื่อมานะพอดีมาปุ๊บเขาบอกทันนี่มาเขาหยุดไว้ที่สามสิบเนี่ย มันไม่ได้ไกลนะแต่มันหลง
ก็ไม่ไกล
มันหลง แต่จี
โอ้
พี เอส หลุดตรงนู้นพอดี ล้อเลยโอเคเนาะ
ครับ
สวยไม่ต้องโหลดไม่อะไรสวยละแค่นี้ แต่งเยอะไหมมันก็เยอะอยู่แต่มันก็ไม่ได้เยอะแบบซิ่งไงเยอะแบบเราใช้งาน
ครับ
ขับเจอตำรวจตำรวจยิ้มเลยใส่เลยอย่างเงี้ยสบาย อันนี้กลับปีใหม่ไหมฮะ
ไม่ได้กลับครับ
ก็นั่นแหละค่ะ
กลับสงกรานต์ทีเดียว
แถวนี้ตรงนี้มันระบาดแรงมากเลยต่างจังหวัด
ครับ ยิ่งอุดรยิ่งหนักเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ไหม
สายพันธุ์ใหม่
แอปพลิเคชันของธนาคารไอแบงกิ้งต่างๆได้เลยนะครับหรือเราจะไปจ่ายกับเซเว่นก็ได้ หรือเราจะไปเปิดแอปของธนาคารทหารไทยธนชาตก็ได้เราก็โอนเงินเข้าใส่บัญชีซะแล้วเราก็หักผ่านบัญชีได้เลยมันจะง่ายละแต่แนะนำให้โหลดนะเพราะว่าเวลาคุณจะดึงสำเนาเล่มจาก จากแอปก็ดึงได้เลยนะเพราะพอดีเราสำเนาเล่มก็ มีอะไรก็โทรหาผมได้เลยเนาะ
ครับ
อ่าแนะนำบอกต่อการบริการหรืออย่างอื่นยังไงก็โทรได้เลยหรือไลน์ทิ้งไว้ก็ได้ผมเข้ามาตอบให้นะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณ
ต้องออกไปส่งนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ไม่มีรถนะคะโอ้
นี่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 
โอ้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะอย่างคันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับกับอาชีพ พนักงานบริษัทรับเหมานะครับก็ออกได้ง่ายคนเดียวไม่ต้องค้ำครับกับเคสนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ